เราว่าเขาน่าจะแบนเป็นเอลสูกิลเดอร์เหมือนเดิม กิลเดอร์อาจจะเปลี่ยนแต่ว่าเอลสูคงแบน ตอนนี้เราน่าจะต้องปล่อยหลามเขาเนาะ แล้วก็ป่าเราเหลือเซฟิตมาชน โอเคตัดลูอี้เลยครับ ป่ามีตัวไหนไม่มั่นใจไหมฮะที่แบบอย่าเพิ่งหยิบดีกว่าวันนี้
เล่นได้ทุกตัวครับยกเว้นเซฟิล่า
โอเค <laughs> โอเค ตัดซาต้า แหมว่าจะลองคอมเด็ดซะหน่อยไม่เป็นไรตัดมาต้าเหมือนเดิมครับ
เอลสุได้ไหมอยากเล่นเอลสุอะตอนเนี้ย
เอลสูเอลสูได้ฮะ เดี๋ยวนะตอนนี้เอลสู เขาไม่มีกิลเดอร์ ตอนนี้ผมเล็งเป็นเอลซูแอนเนตนะน่าจะโดน ตอนแรกถ้าเป็นสจวตน่าจะโดนมาริออนแต่ว่า ถือเอลซูแอนเนตไว้ก่อน ตอนนี้โรมเราเหลือติมี่แล้วก็เทนต้นไม้ผมคิดว่าตอนนี้อาจจะเป็นต้นไม้นะ แต่ว่าเอลซู อืม ขอเป็น ขอเป็นแอนเนตกับ แอนเนตกับป่าเป็นเซฟิตคิดว่าไหวป่ะฮะตอนนี้ แอนเนตเซฟิต
ไปเข้าไปครับ
แอนเนตเซฟิต โอเค เขากดเอลสูแล้วก็แย่งเราไม่ได้ แอนเนตดูอีกทีว่าผมอาจจะโยกไป roam นะเรากดลิกกี้ไปแล้วแต่ว่า ยังเหลือคิวเดอร์ให้เล่นอยู่ แล้วก็ นอกจากคิวเดอร์ก็ เคนตอนนี้ เป็นบิลโลกับฟอร์เรน ตอนนี้เอลสูอาจจะโดนแบนนะ offlane เราเหลือตอนนี้เหลือ เลียวมะ แล้วก็จริงๆมีไพ่รับอีกตัวคือลิกเตอร์ ออกซี่ ออกซี่ก็น่าสน แต่ผมว่าเปิด carry มาก่อนก็ได้มันเกมนี้แล้วเดี๋ยวเราโดนแบน เอาเอลสูมาเลยฮะ เขายังไม่เปิด mage เนาะเราจะตัดเป็น อิกกี้เขาก่อน เอ๊ะอิกกี้ กี้ยังไม่เล่นใช่ไหมอีกฝั่ง ตัดอิกกี้เลย
ยัง
โอเคอิกกี้เลยฮะแล้วก็ roam เขาเลยเอนโซตอนนี้ roam เราคิดว่าต้นไม้ไหวป่ะฮะตอนนี้เราชนตีมี่
ต้นไม้เหรอครับ
ใช่ฮะต้นไม้ยอมรับฟอร์เรนไปโอเคเขาตัดลิกเตอร์แล้ว เล่นต้นไม้แล้วยืนรับตีมี่ตอนนี้
ถ้าเกิดว่าเอาเป็นกิลเดอร์มากลางแล้วก็เฟกอันเนตมาลม แล้วก็ให้เอลสูกิลเดอร์อ๋อ
กิวเดอร์โดนนะ
ถ้างั้นเป็นต้นไม้ก็ได้ครับ
งานยูเอได้ไหมอะ
โอเคงั้นตรงนี้ขอตัดเป็น เดี๋ยวนะ
ยูเอได้ป่ะยูเอได้ไหม
UA ได้ฮะได้มี UA กาลีตอนนี้นะแต่ว่าโก UA กว่าตัด UA ได้เลยฮะ
ได้ครับ เยี่ยมวันนี้วันจันทร์
ออฟตอนนี้ ออฟตอนนี้จะมีเรียวมะเรียวมะจะโดนแก๊งง่ายหน่อยแล้วก็ นอกนั้นก็คือต้องหยิบตัวมารับอย่างเดียวเลยมีลิกเตอร์ฮะได้นะตอนนี้เขาตัดไอรีไปแล้วด้วย ออฟโอเคป่ะฮะลิกเตอร์ออกเลย
ได้ครับ
แล้วก็เก็บไอเน็ตเป็น flex pick เนาะได้ลิกเตอร์เลยครับ
โอเคครับ
มาลอดดอเรียตอนนี้มีล็อกซี่ roam นะฮะ จริงๆต้องเอนโซแต่ว่าตอนนี้คิดว่าเป็นล็อกซี่ work สุด ถ้าเจอ comp นี้เนาะ roam โอเคป่ะฮะล็อกซี่
ได้ครับ
โอเคงั้นถือตัวอื่นไว้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวตอนวีสุดท้ายเปลี่ยนมาล็อกซี่ แกล้งถืออะไรก็ได้ไว้ก่อนโอเคตอนนี้ แผนนะฮะก็คือ กลาง กลางเราไม่ได้คุมดีมากทั้งคู่แต่ว่าผมคิดว่าเขาคุมดีกว่าเรานิดนึง เพราะว่ามันมีดอเรียอยู่เนาะ เราเป็นล็อกซี่กับแพนเน็ตเราจะไม่มี damage หน้านี่เลยแต่ว่าเราจะเน้นคุมกลางไปเรื่อยๆตอนนี้ พยายามอย่าหาไฟเยอะเพราะว่าเราจะโดน เพราะว่าเราจะโดนมาลอดดอเรียปิดเนาะฉะนั้นวิธีเล่นตอนนี้คือ <coughs> เราจะพยายามรอเอาลิกเตอร์มาปิดข้าง แล้วก็เอาเอลสูซูม poke ไปเรื่อยๆพยายาม poke ก่อนเข้า fight ฮะทำให้เหมือนที่เขาเล่นใส่เราตอนเกมแรก ก็คือเราเอลสู poke ก่อนเข้า fight มาเนาะพอเขาเอามาลอดดอเรียมาไล่ครับเอลสูพยายามอย่าเข้าระยะยิงจนกว่ามาลอดมันโดดไปแล้วรอบหนึ่งเพราะว่า ไม่งั้นมีโอกาสโดดตามรอบสองเราจะหมด skill เข้าเนาะ เอลสูตอนนี้แบบยืนซูมไกลๆไปเลยพอมาลอดโดดไปรอบหนึ่งแล้วค่อยเข้ามายิงก็ได้แล้วก็รอพอเขาโดดอีกรอบหนึ่งปุ๊บ ulti ออกอะไรอย่างนี้เอาแบบเผื่อ skill ไว้หนีนะฮะตอนนี้ตัวเข้าเอลสูเยอะอยู่ เราจะซูมไกลตอนนี้มีดอเรียแต่ว่าไม่เป็นไรถ้าพอมีของก็ซูมได้แอนเนตพยายามแบบยืนรอ save เพื่อนฮะยืนระยะกลางๆยืนหน้าเอลสูหน่อยหนึ่งเพราะว่าแต่ว่าอย่ายืนห่างเอลสูมากครับไม่งั้นจะโดนมิโลหรือว่าโดนฟอร์มเอามาปิดได้ ตอนนี้ล็อกซี่เป็นไม่ได้แบบจับเงามาหลอดตอนมันจะโดนก็ได้ฮะแบบพยายามจับให้ได้หลายตัวหน่อยถ้าล็อกซี่จับได้หลายตัวปุ๊บอะเซฟิตแอนเนตอะไรเงี้ยรอเข้ามาซ้ำพร้อมกันใน fight จริงๆเรายัดซีซีบางทีแบบมาหลอดเขาอาจจะโดดไม่ทันก็ได้ ตอนนี้ผมว่าตัวฝั่งเราเล่น dark ดีกว่าเนาะ แล้วก็ ป่าพยายามเดิน gank off บ้างนะฮะแต่ว่าสุดท้ายก็คือเราคุมกลางเป็นหลักอยู่ดี แบบเดินกลาง
ครับ
off เป็นหลักครับเลน carry ไม่ต้องไปก็ได้ตอนนี้เพราะว่าเจอสจวตเนาะแล้วเราอาศัย damage เวทสองตัวเราตีเอากับติ๊กเตอร์เวลาโดดเข้ามาปิดหลัง
เกมช้าแล้วเกมช้าแล้ว อยู่บนสองเลยไหม
ตะบนนะ
จะบอลจะบอลจะบอล
ฟอร์โผล่ครับ
โอเค ไปดูน็อกให้1,700 1,700เราซูมร้านนะ ได้ละได้ละ ไม่จะร้านนะ บาดไม่โดนบาดไม่โดน
ฉลามฉลามจับเราเอา
จบบนอ่ะ
เออสวยโอเคโอเค ได้ฟาร์มเสร็จแล้วนะ ล่างไหวปะ อีก สามสองสามที่สองนะเว้ยประเด็นสามที่สอง
ไม่
ถ้าเราแบบอย่างล่าง
ไม่ดูไม่โอเคเอาได้ได้ได้
ไม่เลยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว อันตีอันนั้นหลับอ่ะ
ผมแทงมาอยู่นะ
โอเค
อืมอืมอืม ไม่ต้องฝืนก็ได้นะ
เดี๋ยวเอาดาวเข้าฟ้าเราต้องพยายามมันเล่นฟ้าไหม
เรา เออเออเออ ได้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 
ฟอร์ยังไม่สี่
อืมไม่มีฟิกเลย มีจับนะมีจับนะ
มาฟ้าขึ้นนะพี่
อ่า
มาเดี๋ยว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  มาหลอดมีโดดนะเว้ยดูดิ
เฮ้ยไปเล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 ยไม่ฟิก
งัดหลามงัดหลามงัดหลามอยู่
สวย
งัด
เอ้ยจับหลามาหลามตาย
หลามตายหลามตายหลามตาย
มา
เออสวยสวยสวย
โดนแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยโดด
ไม่โดน
มันโยนมันโยน
โดดโดดโดด เอ้ยมันมีลีมันมีลีโดดมีลีโดด
มีนะไม่มี
ดูดิเดี๋ยวเป็นก้อนเดี๋ยวเป็นก้อนเดี๋ยวเป็นก้อน
ผมไม่ไหวนะผมไม่ไหวนะ
ไปไปเลยไปเลยไปเลย สวยแล้วสวยแล้วเอ้ยมันโดดมันโดด
โดนสองรอบ
เอ้ยคัดสวยคัดสวย ไปกันไปกันรับดาเมจ สี่
ไม่ตายดอเรีย
สี่เจ็ดวิอ่ะ
สี่ สี่เออ
เทียบกับตายสัส
สี่สิบสี่สี่แปดนะ มาเรา448
โอเคครับ
เอ้ยมาอยู่มาอยู่
ฉลาม
จับจับจับสี่วิอ่ะ
เลยเลยเลย
เดี๋ยวอยู่ สวยจับตายแล้ว
ตายตายแทงแดงไปเลย อ่า
ไปเลย
แทงแดงแล้วเราอัดมันตรงนี้รอบหนึ่งอ่ะตรงเนี้ย
ได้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  เอ้ยได้แดงว่ะ
ตายมา ตัวนี้
ตาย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 มันต้องโดดอ่ะ รอดปะ
ระวังหลามนะหลามหลามหลามสเก็ตระวัง
โดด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 แล้วเอ้ยเราสเก็ตมานะเว้ย โอ้ยโหมันจัด มีจับนะมีจับนะ เราดูหน่อยได้ปะ เออเออหมดอยู่หมดอยู่โอ้ย
ไกลไกลไกลอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉลามหายนะเรานะ
ได้อยู่ อืม บีบได้บีบได้ดูหน่อย เดี๋ยวบีบแม่งเลย แปดแล้วแปดแล้วนะแปดแล้วนะจับได้จับได้จับได้แปดแล้วแปดแล้วแปดแล้วไปสวย มามาหลับมา
ฉลามอยู่นี่ไม่มีฟ้า
จะไล่ได้อะ อืมอืม
เยอะถูกก็มาแล้ว
เดี๋ยวอยู่มาก่อนนะ 30 วิว่ะ ไหวปะ สวยสวยได้โดดได้โดดได้โดด
สเก็ตไม่อยู่พี่สเก็ตไม่อยู่
อืม
10 วิอันตีนะ
ถ้าเราฟอร์ได้ไหม
ฟอร์ไม่แปดนะพี่ น่าจะรีแล้ว
หลามน่าจะรอ
เดี๋ยวเล่น3-2อีกรอบก็ได้นะ
ล่างเพื่อนอะไม่เอาเดี๋ยว
โอเคถ้าเดี๋ยวเล่นบอลให้มีฟิกจับมีฟิกจับ
ลามาพี่
ขึ้นมาทางนี้
รอดักแดงอะ
เห็นไม่เห็นนะไม่เห็นนะ เดี๋ยวเราเล่นพร้อมเซฟิตก็ได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ต้องกลางมาอยู่อ่ะ ดูหน่อยได้ปะ จับสาม
ฟอร์วาร์ไม่ได้พี่ขัด
พี่ถามพี่ถามพี่
เอาได้โอเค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  เฮ้ยเวอร์
เรื่องจริงนะ
สวย
ตายตายตาย
รับอยู่รับอยู่เออรับป้อมให้รับป้อมให้
เฮ้ยเอาไม่ได้ตัวเนี้ย
เลิกมานะ
มันเอาหน้าจิ้มอย่างเงี้ย
เอาเดี๋ยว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  เดี๋ยวแทงป้อมให้เดี๋ยว เดี๋ยวไหม จะแม็กปะ
เอาเลย
เราดูอยู่เผื่อมันจะเก็ตมา
ไม่โดนหน่อยปะมีอันตินะ3 วิอ่ะ
เจนะเจนะเจนะเดี๋ยวมันจะเก็ตมา
ไม่ไม่ไม่ มันน่าจะ
เออเออดูอยู่ดูอยู่
มาอยู่มาอยู่มา
สเก็ตบนตา
รออยู่รออยู่ โหมาเพียบเลยว่ะ
ไม่มี
ว้าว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 
สวยสวยสวย
ไป ไหนปะ
จับอยู่จับสองจับสอง จะตายหมดเลยจะตายหมดเลย
เอาละโดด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 
ล้างให้ล้างให้ล้างให้ตายมันรีไปแล้วมันรีไปแล้วนะเว้ยมันรีไปแล้วมันรีไปแล้ว
นี่นี่นี่ ไม่มี
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยแล้วสวยแล้ว
กูสองตัวพี่
เอ้ยเซฟเฟส
ไม่ตายไม่ตาย
รับอยู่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  สวยสวยสวย ก่อนนะฟิกฟิกจับ10 วิอะ
ได้ได้ได้
ผมมีดาบน้ำอยู่พี่
โอเค
รอจะฟ้า
อย่ายัดบนว่ะ
มันทิ้งล่างมา
รอโผล่อะ ไม่รู้คู่กลางมันอยู่ไหนวะคู่กลางโผล่ละโผล่โผล่โผล่
บนน่าจะมีแค่สองตัวเต็มที่ ปล่อยแล้วมั้ง
รถไม่โผล่เลย ไอ้ยฟอร์มาฟอร์มา
เอ้ย ฟอร์มาสุดนะพี่
เอ้ยมัว เอ้ยเอาฟอร์ได้ปะตัวเดียวอะ
แปะแล้ว
ตายตายสวยต้องกลางมาอยู่นะ
ตายตาย
ตีไปตีไปเลย
หลามเอาล่างยาว
หลับหลับ
เฮ้ยถ้าเจ็บมาก
หลับมาสติ๊กยาวนะเว้ย เดินไล่ให้เดินไล่ให้เดินไล่ให้
ป้อมได้พี่ป้อมได้ป้อมได้
ปั๊มปั๊มเลยปั๊มเลยปั๊มเลยเดินไล่ให้อยู่
อันตี10 วิพี่มีฟิกมีฟิก
อืมอืม มีจับนะมีจับนะ
เว็บกลางเข้าเมื่อกี้ไม่
อันติสิบอันติสิบ
โอเครอหลามมาเดี๋ยวมันได้เดินอะไรเนี่ย
ได้พี่ได้โอ้โห
จับสองจับสอง
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบแทงปั๊มให้สวย
แดงฟรีพี่แดงฟรี
เอาเลยเอาเลยใครได้เอาเลย
ไม่พอ
พี่ดีนะ สวย จับ10 วิจับ10 วิ เดี๋ยวส่งให้ ว่าเรามีโดดนะขอ
ได้ เบิร์ดมาก่อนก็ได้นะแล้วก็อยู่ในนี้
มือกันอยู่อะ จับ4 วิจับสี่วิ ไปหนึ่งไปหนึ่งมีจับแล้วมีจับแล้วมีจับแล้ว
ได้ได้ได้
โอ้โหโดนหาย
โคตรแรง
เว็บบนมีนะพี่
เออเออ
ตาม
ไม่สลับ
เอ๊ะ
แล้วตามแล้ว
เลย
มีฟิกมีฟิกผมมีฟิกสวยพี่
หลุดนะนี่ สวยตายแล้วตายแล้วแทงป้อมไม่อยู่
แปะผมแปะผมแปะผม
จับฟอร์จับฟอร์จับฟอร์ได้เฮ้ย
มันรีแปะ
ตีตีมี
โดนแปดแปดโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเจ๊แปดทีก็ได้นะ อุ้ย
โอเคพี่ได้ฟิกได้ฟิกได้ฟิกจวด
จอดฟิกจอดฟิก สิบนาทีพอดีอะจอดฟิก10 นาทีพอดี
โอเคพี่ ผมไปรีแล้ว
ไอ้แกไอ้แกไอ้แก
หายหาย
1,500 6,500เพื่อน ตอนเรียนไม่ได้รีจูด้วยนะ
เราโดดรอบหนึ่งอะ
อืมอืมอืม มีฟิกจับแล้วนะ
เฮ้ยมันตรงนี้แหละ
ผมเริ่มอยู่นะพี่มีฟิกมีฟิก
มันยืน มันยืนอออะไรอีกแล้ว เว็บล่างส่งมาอยู่นะ สวยเขาได้ติดละ
พอตีพอตีแล้ว
สวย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 
ช่วยมันวาร์ปเหรอ
เดี๋ยวคันเราป้อมให้
ช่วยมันวาร์ปกลับมา ล่างฟรีพี่
มีฟิกจับอะมีฟิกจับเดี๋ยว
ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
มาหลอดโผล่บนเล่นกลางล่างได้ปะ
เรา ได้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 เดี๋ยว
ผมดูอยู่พี่ ดูอยู่ดูอยู่
ฟิกจับให้ เราเว็บมาส่งมาหน่อย ดูหน่อยดูหน่อย
ดูอยู่พี่
ได้สอง
โอ้หวานหวานเลย
ล้างให้ล้างให้ล้างให้แทงป้อมไม่อยู่แทงป้อมไม่อยู่แทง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 
ป้องอยู่เนี่ย ป้องอยู่ป้อง
พี่ตีป้อมก่อนด้วยพี่สวยสวยสวย
ให้อยู่แทงให้อยู่ หมดแล้วนะหมดแล้วนะ ตายนะเว้ย
เล่นได้พี่เล่นได้เล่นได้
หายสลับหายนะ
ไอ้สวย
จบแล้วจบแล้ว
มันไม่เอาไม่ส่งมันเอาไม่ส่ง
เอาจอ สวย
สวยสวย
สองสองสองเอ้ยสองหนึ่งสองหนึ่ง
อ่ะ ไม่พี่เหลือสกิลเล่นแล้วพี่
ดีดี
หลามสเปียร์ เบาอยู่นะ
มันมีฉลาม
เออ ไป
เวฟหมดพี่เวฟหมด
ด้วยเหรอ มันมีฉลามด้วยเหรอ
ไปก่อนแล้วได้ไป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 
ผมใส่จวดหมดแล้วไม่เหลือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันมีฉลามด้วยเหรอไม่กินอ่ะ
เอา <laughs> มี
ไม่รู้ว่ามันมีอ่ะไม่เห็นมันอ่ะ
ผมไปดีกว่าพี่มุมนี้ไม่น่าดี
เจนก่อนเดอร์ มันอยู่กลางบนห้าตัวอะโผล่มาเลย
ปิดตรงนี้ไปเลย
ดักดักแปดนะพี่
ดูดู
ไม่ได้เห็นหรอ ได้แค่เดินขู่อะ จับได้จับได้
สวยพี่สวย
สวย
เดี๋ยวเชื่อมกลางให้พี่เดี๋ยวเชื่อมกลางให้เราเล่นบนเลย
อืมอืมโอ้ยเจ็บจัด ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เรามีออบเจกต์อยู่อะ เราเดี๋ยวออบเจกต์แล้ว
พี่จะเอาเจอแล้วจบเลยก็ได้นะ
เอาสองก็ได้นะเดี๋ยวได้ให้สี่คนเราไปตีมก่อนเลยเดี๋ยวตีแล้วเดี๋ยวนะ
ได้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  ได้มาแย่งไม่ไหวอะ เบรกรอหน่อยเหรอ
ได้พี่ได้ เอ้ย ตีเลยก็ได้พี่
เจอเจอเช็คเจอเช็คเจอ เรียกหมดอยู่อะ
เดี๋ยวน้ำหน้านะเรียกบุญเดี๋ยวรอดักคนก่อน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
มีฟิกนะพี่ ดูอยู่
โอเคขอโค้ดป่ะขอโค้ดป่ะเดี๋ยวขึ้นบ้านละ
นี่มีดาบแดงมีดาบแดง
ไม่เสร็จนะมีติดกัน
มีล้างมีล้างเออเดี๋ยวรถกรถถังเดี๋ยวเข้าต่อแล้วได้เดี๋ยวดูหน่อยด้วย
ได้ของแล้ว ดูอยู่พี่
จับสองจับสอง สวย
สวยมาก
ล้างให้ล้างให้ล้างให้
มาลอยก่อนมาลอยก่อนมาลอยก่อน
เฮ้ยระวังหลามแห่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 
เดี๋ยว อย่าหลาม
หลามหมดนะเว้ย เอ้ยได้อยู่ได้อยู่จบ
ล้างหมดเลย
จบแล้ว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 ห้าตัวโอ้โห
จบจบจบ สวย แทงให้อยู่แทงให้อยู่
อีเวนต์ไม่เข้า สวยพี่สวย
ดี
สวย
โอ้ยสับหมดตัว โลโบ
หมดตัวละใจ